สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องพังบุญหลายเหมือนเดิมค่ะ วันนี้บุญหลายอาบน้ำแต่เช้าเลยนะคะ วันนี้ก็ไม่ค่อยหนาวเท่าไหร่ค่ะ อาบได้นะคะ เพราะว่า บนหลังของบุญหลายดินเยอะมากๆค่ะ ก็เลยต้องทำความสะอาดให้เขาสดชื่นหน่อย แล้ววันนี้บุญหลายก็ดีใจมากค่ะ ได้กินกล้วยนะคะ พร้อมกับแก้ม เป็นอะไรที่บุญหลายชอบมากๆค่ะ ก็ วันนี้ได้กินของหวานๆแต่เช้านะคะ กล้วยควานเล็กเขาแบ่งให้นะคะ บุญหลายก็เลยได้กินกล้วยหวานๆแต่เช้าเลย อร่อยไหมยาย กินแบบใจเย็นค่ะ อ่ะ ยายเอา เอาปากมับ น่ะ มีไปถือไว้อีกห่วงอีก คุณยายได้กินกล้วยแต่เช้าอร่อยไหม คุณยายบอกว่าอร่อยค่ะ ขอบคุณควานเล็กมากๆนะคะ ที่แบ่งกล้วยหวานๆให้พังบุญหลายค่ะ แล้ววันนี้ก็ พ่อกับแม่ก็ได้ฝากของมาให้กินนะคะ เป็นอะไรดูก่อน พ่อกับแม่ฝากอะไรมาให้ ก็ได้ข้าวสารมาถุงหนึ่งค่ะ ฝากมากับรถทัวร์นะคะ ก็ขี่รถไปเอาเมื่อเช้านี้ค่ะ ไปเอาที่พัทยาเหนือ ดูก่อนมีอะไรให้กินข้างใน อู้อะไรเยอะแยะเลย มีปลาส้มค่ะ คุณแม่ทำเองค่ะ นี่ค่ะของฝาก ก็จะเป็นปลาค่ะ ปลาแล้วก็มีผักสะเดาค่ะ คุณแม่เก็บผักสะเดามาให้นะคะ เพราะว่ารู้ว่าหลานชายชอบค่ะ อันนี้ก็จะเป็นปลาที่คุณพ่อไปใส่ตะข่ายมาค่ะ โอ้เยอะแยะเลย อันนี้บ้านเราเรียกปลาข้าวค่ะ ไม่รู้ว่า ภาษาไทยเรียกว่าอะไร เป็นปลาเนื้ออ่อนค่ะ อันนี้ก็จะเป็น คุณแม่ตากมาให้นะคะ โอ้ น่ากินมากๆค่ะ มีแต่ตัวเบ้อเร่อเลยค่ะ นี่ค่ะ ของฝากจากคุณพ่อกับคุณแม่นะคะ ขอบคุณคุณพ่อกับคุณแม่มากค่ะ ที่ ยังเป็นห่วงลูกคนนี้อยู่นะคะ ขอให้พ่อกับแม่ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ ลูกอยู่ทางนี้ก็เป็นห่วงพ่อกับแม่ค่ะ นี่ค่ะปลาค่ะ คุณแม่ได้ปลามาให้นะคะ ปลาตากแดดเดียว แล้วก็ผักสะเดา แล้วก็ปลาส้มค่ะ แล้วก็ข้าวสารค่ะ ค่ะ ก็ได้กับข้าวไว้กินแล้วค่ะ จะได้ไม่ต้องไปตลาดนะคะ ว่ากินแบบง่ายๆค่ะ กินยังไงก็ได้ มีปลากินปลา มีปูกินปูค่ะ มีผักกินผักนะคะ ก็จะแวะไปสวนสามเหลี่ยมค่ะ จะเอาไปฝาก ญาติด้วยนะคะ มีอะไรก็แบ่งให้เขากินด้วย มีอะไรเราก็แบ่งๆกันค่ะ อ้าว ยาย คุณยายขโมยกล้วยกินนะคะ เดี๋ยวเอากล้วยมาให้บุญหลายต่อค่ะ นี่ค่ะ ก็จะ ทยอยให้บุญหลายนะคะ เขาก็จะกินไปเรื่อยๆค่ะ เขาไม่รีบค่ะ ก็ขอบคุณ ควานเล็กนะคะ ที่แบ่งกล้วยให้บุญหลายนะคะ ขอให้ท่านมี เอฟ ซี เยอะๆนะคะ ขอให้น้องใหม่คลอดง่ายๆ แล้วขอให้ มี เอฟ ซี ติดตามเข้ามาเยอะด้วยค่ะ ก็เป็นกำลังใจให้ทุกๆช่องค่ะ ก็จะเอาให้ยายทีละนิดนะคะ นี่ค่ะ กินไปนะบุญหลายกินเยอะๆ วันนี้ก็ จะมี เลดี้ทั้งสองท่านจะมาเอาน้องหมาไปทำหมันนะคะ ก็จับไว้ให้เขาเรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้จะเอาเจ้าเทา เอาเจ้าหมอก แล้วก็เอาเจ้าหมีไปทำหมันนะคะ ก็ขอบคุณท่านผู้ใหญ่ใจดีค่ะที่ช่วยเหลือนะคะ ก็ขอให้ท่านมีแต่ความสุขความเจริญค่ะ เพราะว่าแม่ของเขาก็ไปทำมาเรียบร้อยแล้ว เขาก็ครบห้าเดือนแล้วค่ะ สามตัวนี้ขี้อิจฉานะคะเนี่ย ถ้าเราเล่นกับอีกตัวนึง สองตัวนี้ก็อิจฉาก็ต้องวิ่งมาเหมือนกัน เห็นเราไป เล่นกับไอ้เจ้าตัวเล็กๆเขาก็จะวิ่งมาเขาห่วงค่ะ เขาไม่อยากให้เล่นกับไอ้เจ้าตัวเล็ก ใช่ไหมเจ้าหมอก เจ้าเทา เจ้าเทาเหรอ ใช่ไหมจ๊ะ หมอก หมอกเอ้ย มือนี่สิเอาเจ้าไปขึ้นเขียงเด้อ เจ้าตัวเล็กก็กินข้าวหมดเรียบร้อยทุกตัวแล้วนะคะ ก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ช่องพังบุญหลายด้วยนะคะ และกด ซับสไครบ์ ให้ด้วยค่ะ และกดกระดิ่งติดตามคลิปใหม่ๆนะคะ ไปดูเจ้าตัวเล็กค่ะ เอ้ยเร็ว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  นี่ค่ะเจ้าตัวเล็กค่ะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยกินข้าวกันหมดแล้ว มีตัวเดียวนะคะที่หลงเหลือนะคะเนี่ยสีตา เจ้าหลง อันนี้เจ้าด่างค่ะเจ้าด่าง อันนี้เจ้าแพนด้าค่ะแพนด้า โอ้โอ้โอ้ยลูกฉัน นี่ค่ะเจ้าแพนด้า อันนี้เป็นตัวเมียนะคะ ตัวนี้ยังไม่รู้จักชื่อเลยค่ะ ตั้งชื่อยังไม่เป็นเลยค่ะ อันนี้ก็เจ้าอะไรดี อ้วนตุปุ ด่าง ขนาดดู เอ้ย เอ้ย ก็ เยอะแยะเลยค่ะ แป๊บหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ เยอะแยะเยอะแยะ ดังดังดัง
น้ำอะไรมิจ๊ะ เอาปากไป
นี่ค่ะ นี่ค่ะ กินข้าวหมดทุกตัวแล้วค่ะ เนี่ยให้กินข้าวหมดแล้วนะคะ ตื่นเช้ามาก็ต้องทำกับข้าวให้เขากินค่ะเนี่ย ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ช่องพังบุญหลายด้วยนะคะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย อะจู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 นี่จ้ะนี่ค่ะ หน้าตาน่ารักทุกตัวเลยค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ก็น่ารักค่ะ
มันไม่มองหน้าเรานะ
อันนี้เจ้าหลงค่ะ เหลือมาตัวเดียวสี่ตาค่ะ ก็ขอบคุณแม่แม่ เอฟ ซี ทุกคนนะคะ ที่เข้ามาคอมเมนต์ให้ค่ะ เอาไว้คลิปหน้าค่อยเจอกันใหม่ค่ะ คลิปนี้ก็ขอสวัสดีค่ะ ค่ะ วันนี้บุญหลายก็มีเลดี้ทั้งสามมาเยี่ยมด้วยนะคะ แล้วก็มาเอาน้องหมาไปทำหมันให้ด้วยค่ะ ก็ขอบคุณท่านทั้งสามมากนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ที่ท่านเมตตากับน้องหมาและก็ พังบุญหลายนะคะ
They don't have very good vision, apparently. They can't see very well. A lot on hearing and, and smell. I'm just trying to get the white one.